รอบนี้เชียงใหม่เข้าทั้งคู่เลยครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเชียงใหม่นะครับ แดงนะครับ กับกรุงเทพเหมือนกันนะครับ กรุงเทพหรืออยุธยาไม่ทราบนะน้ำเงินนะครับ เป็นคู่ที่ สุดยอดของการต่อสู้วันนี้ก็คือ ของคู่สุดท้ายสี่คู่สุดท้ายนี่แหละครับ มาถึงรอบ รองชนะเลิศแล้วนะครับ ใครชนะไปชิงเหรียญทองครับ สกอร์ยัง 0-0 นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ น่าจะไป เชียงใหม่เสียไป1แต้มแล้วครับ เชียงใหม่เสียแต้มนะ ครับ เชียงตีเสมอมาแล้วครับเชียงตีเสมอมาแล้วครับ ครับ เราบนบนล่างล่างระวังหน่อยบนบนล่างล่าง อ้าว ได้มาแล้วครับ ครับเชียงไกลเชียงใหม่ตามมาเป็น 1-2 นะครับ เชียงไกลเชียงใหม่ตามมาเป็น 1-2 นะครับ ครับได้อีกแล้วครับ อ้าว ลูกเมื่อกี้สวนนะครับลูกเมื่อกี้สวนนะครับ ยังเชียงไกลเชียงใหม่ยังตามอยู่ 1-2 นะครับ ขยับม้าเสียขุนเลยเว้ย ขยับขุนเสียม้า <laughs> ครับ เชียงใหม่ยังหนักตามอยู่ 1-2 นะครับ เชียงใหม่ เสียไปอีก1แต้มเป็น 2-3 นะ โอ้ แต้มนี้กรรมการไม่ให้นะครับ โอ้เรียบร้อยครับสวย ไม่พ้นไม่พ้นครับไม่พ้น แดงเสีย1แต้มครับ 4-2 เชียงใหม่ตามอยู่ 2-4 นะครับ พักให้น้ำกันนะฮะ คะแนน 2-4 นะครับนี่จากเชียงใหม่นะครับอันนี้จากกทมครับ นำอยู่ 4-2 นะครับนะให้น้ำให้ท่าเริ่มต่อนะครับ ถือว่าสวนนะครับ ได้ เชียงใหม่ไล่มาเป็น 3-4 นะครับ 3-4 นะครับ เชียงใหม่ไล่มา 3-4 นะ โอ้สวนนะครับสวนนะครับ โอ้ยโทษครับ ครับเชียงใหม่แพ้ไป 5-3 ครับ